หอมก็เลือกให้กำลังใจคนที่ถูกกระทำณตอนนั้นณตอนนั้นโยถือว่าเป็นคนที่ลำบากที่สุดต้องถอยกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์แค่นั้นเองเพียงแต่สองฝ่ายพอตีกันรุนแรงมากแบบคอนฟ lict กันแบบรุนแรงอย่างเงี้ย มันต้องเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะแบบสู้ๆทั้งสองทีมอ้าวสู้กันก็คือยังไงอ่ะอิบอายทั้งคู่เหรออย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนนกสองหัวมันก็รู้สึกอึดอัดใจสมมติว่าหอมไปเจอพี่พีพี่พีก็ต้องคุยเรื่องโยเกิร์ตถูกไหมเราไม่อยากคุยอะไรเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเราเจอพี่พีบอกว่าพี่พีเคบอกว่าหอมวันนี้ เหงาอยากกินข้าวด้วยแล้วไม่คุยเรื่องโยเกิร์ตเลยหอมไปได้เลยพอเขาไม่ถูกกันน่ะ มันก็ควรจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราอยู่เทๆไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เลือกให้กำลังใจน้องเขา ยังรักและปรารถนาดี สิ่งที่ห่วงและกังวลคืออยากให้พี่พีเคกลับมาอยู่ในวงการนะ
หอมวันนี้ก็คือมาเป็นให้กำลังใจโดยตรงเลย
ก็ให้กำลังใจไม่ได้อ้อมโดยตรงก็คือน้องมีงานก็คือน้องชวนไว้นานแล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานเปิดตัวสินค้านะอย่าลืมมานะเราก็บอกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเอาจริงๆนะ พี่พีเคนี่คือพี่ชายที่รักมากยังเป็นน้องสาวอยู่เสมอนะ โยก็เป็นน้องที่เอ็นดู แต่พอวันที่เขาเลิกกันอ่ะเขาไม่ได้เลิกกันเรื่องเงินเรื่องอะไรเราก็รู้ตามข่าวเนาะว่าเลิกกันด้วยเรื่องอะไรหอมก็เลือกให้กำลังใจคนที่ถูกกระทำณตอนนั้นณตอนนั้นโยถือว่าเป็นคนที่ลำบากที่สุดต้องถอยกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์แค่นั้นเอง แล้วก็สำหรับพี่พีเคยังเป็นน้องรักอยู่เสมอเพียงแต่สองฝ่ายพอตีกันรุนแรงมากแบบคอนฟ lict กันแบบรุนแรงอย่างเงี้ย มันต้องเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะแบบสู้ๆทั้งสองทีมอ้าวสู้กันก็คือยังไงอ่ะอิบอายทั้งคู่เหรออย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนนกสองหัว เราก็เลยเมื่อเราเลือกให้กำลังใจฝั่งเนี้ย มันก็ไม่มีหน้าที่จะไปแบบพี่พีเคสบายดีไหม ฝั่งโยก็จะต้องกังวลว่าถ้าเราวันนึงเราไปเจอพี่พีจะเล่าเรื่องราวที่เราเคยคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกอึดอัดใจสมมติว่าหอมไปเจอพี่พีพี่พีก็ต้องคุยเรื่องโยเกิร์ตถูกไหมเราไม่อยากคุยอะไรเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเราเจอพี่พีบอกว่าพี่พีเคบอกว่าหอมวันนี้ เหงาอยากกินข้าวด้วยแล้วไม่คุยเรื่องโยเกิร์ตเลยหอมไปได้เลย มันก็จะได้ไม่อึดอัดนะ ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับพอเขาไม่ถูกกันน่ะ มันก็ควรจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราอยู่เทๆไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เลือกให้กำลังใจน้องเขา ก็บอกว่ายังเป็นน้องเสมอนะก็ฝากบอกตรงนี้เลยอะไรเงี้ย ยังรักและปรารถนาดี สิ่งที่ห่วงและกังวลคืออยากให้พี่พีเคกลับมาอยู่ในวงการนะสำหรับหอมนะเรื่องคดีความหรือเรื่องอะไรต้องแยกกันอันนี้หอมไม่เกี่ยวอยู่แล้วหอมเป็นคนนอก แต่ทำยังไงมันมีโอกาสไหมที่พี่พีจะได้รับโอกาสในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ทำยังไงให้ภาพลักษณ์พี่พีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่หอมห่วงมากกว่าเพราะหอมรู้สึกว่าพี่พีเคเป็นคนชอบทำงาน มันทุกคนอ่ะต้องมีงานอ่ะมันถึงจะกลับมามีเงินยิ่งเราเข้าใจสถานการณ์การเงินเขา ก็ยิ่งน่าห่วงเราก็ห่วงในฐานะน้องคนหนึ่งอยู่แล้ว
มันเป็นได้ยินจากธิดามาเหมือน
หอมไม่คิดว่าเขาโกหกคนเราไม่ทำงานไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะ มันก็เป็นเวที่ถูกต้องพี่พีเคอาจจะมีสินทรัพย์ แต่เงินสดที่มันออกทุกวันทุกวันแล้วคนวางแผนอย่างเขาอ่ะเขาก็ต้องรู้สึกกังวลแล้วหอมรู้สึกว่าในวงการบันเทิงอ่ะเราหาคนที่มีคุณภาพอย่างพี่พีเค ยากมากนะอ่ะหอมถามว่าใครคือตัวตายตัวแทนพี่พีเค วันนี้นั่งนับไม่ถึง5คนมันยากมาก ฉะนั้นหอมรู้สึกว่านี่คือบุคลากรในวงการบันเทิงในการทำงานนะคะพี่พีเคเก่งมากแล้วมันก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่าคนนี้จะไม่มีโอกาสในการทำงาน
แล้วก็จะกลับมาได้ไหมกลับมาอยู่จุดเดิม
อยู่ที่ตัวเขาพี่พีเคต้อง บิดอะไรบางอย่างที่ หอมไม่รู้ว่าพี่พีเค นับถือใครเป็นไอดอลในวงการบันเทิงแต่ต้องมีคนนั้นเข้าไปคุยกับพี่พีเคแล้วบอกแนวทางว่าต้องทำยังไง
แต่นอกจากตัวพีเคแล้วอ่ะ
ไม่ต้องรีบในฐานะน้องหอมไม่ใช่คนที่พี่พีเคพูดแล้วจะฟัง แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเปิดใจฟังหอมยินดีนะ
แล้วมันมีคนดังอะไรเขาฟัง
ก็ต้องเนี่ยก็ต้องให้เขานึกว่า ใครในวงการบันเทิงเพราะคนที่อยู่ในวงการบันเทิงในวันนี้อะ เวลาที่ นันเน็กไง ใจหอมคิดถึงนันเน็กแต่หอมไม่รู้ความสัมพันธ์ของเขาว่า เขามีพลังพอที่พี่พีเคจะฟังไหมแล้วคือนันเน็กอยากจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ไหมเข้าใจไหมหอมก็คือแบบถือวิสาสะในการพูดออกไปแต่หอมอ่ะไม่ได้มีพลังพอในการแนะแนวทางหรอก หอมแค่ อาจจะมองวิธีการของพี่พีเคบางอย่างที่รู้สึกว่า มันไม่ควรเกิดขึ้นในวงการบันเทิง แล้ว หอมก็ไม่รู้เป้าหมายเขาว่าเขายังอยากกลับมาทำงานอยู่ไหมแต่ถ้าเขาอยากกลับหอมคิดว่าการเปิด รับฟังคนอื่นหรือพี่น้องในวงการบันเทิงก็เป็นสิ่งที่รับฟังไว้ก็ดีนะ
แต่ว่าโอกาสก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เขากลับมาที่เดิมได้หรือเปล่าเราคิดว่าโอกาสของเขายังมี
คนตายยังได้รับโอกาสในการกลับมาเลยอ่ะ พี่พีเค ก็ ทำผิดนะผิดใช่ไหม ขอแค่สำนึกผิดอย่างจริงใจหอมว่าจริงใจในการ ออกมาขอโทษอันนี้เป็นแค่หอมแนะนำนะแต่หอมแค่ไม่รู้ว่ามุมมองเขามองเรื่องนี้ยังไงแต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ ใครสักคนหนึ่งรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วรับผิดชอบมันแก้ไขมัน หอมว่าน่าจะมีโอกาสกับพื้นที่นั้น คือไอ้ที่เขาจะฟ้องกันเรื่องเงินนะมันไม่เกี่ยวกับหอมอยู่แล้วอย่างที่หอมเคยบอกไปว่าเขาเปิดบริษัทกัน2คนความจริงรู้กันอยู่2คน แล้วไม่ว่าผลจะออกมายังไงไม่เกี่ยวกับหอมเลยหอมเป็นคนนอกด้วยซ้ำหอมไม่สามารถจะออกไปบอกได้ว่า โยเกิร์ตต้องชนะพีเคต้องชนะหอมพูดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องของเขาเลยไม่เกี่ยวกับหอมหอมมีหน้าที่ให้กำลังใจ ทำไมถึง trust โยเพราะวันหนึ่ง เราก็คุยกันเหมือนผู้หญิงเนาะโยก็จะพูดความรู้สึกพูดบางเรื่องที่บอกว่าอันนี้หนูไม่เคยบอกใครเลยนะพี่สาวเขาให้ใจหอมมาก่อนฉะนั้นหอมอ่ะ จะไม่ทรยศความไว้ใจ ที่คนมอบให้จริงๆเพราะว่าหอมรู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งไว้ใจแล้วเล่าเรื่องบางเรื่องให้เราฟังอ่ะหอมยังรู้สึกว่าโหเขาให้ค่ากับเรามากฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่หอมอ่ะไม่ได้เข้าไปคุยกับพี่พี เพราะหอมกลัวว่า โยเกิร์ตก็จะกังวลแต่อีหอมมึงนกสองหัวหรือเปล่า ก็เหมือนเอาจริงเหมือนเพื่อนทะเลาะกันอ่ะสมมติเราวันนี้เราทะเลาะกับใครเราก็อยากให้เพื่อนอยู่ข้างเรา มึงชัดเจนไปเลยมึงอยู่ข้างใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหอมให้กำลังใจอย่างเดียวนะ ไม่ได้ช่วยเหลือในด้านอื่นๆในขณะที่พีเคยังรักและปรารถนาดีเหมือนเดิมแล้วก็ห่วงเสมอ